สิ่งที่ยาก นะและสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องอาศัย แรงกายแรงศรัทธาญาติโยมที่มาจากทิศทั้งสี่ ที่เอาลูกเอาหลานเข้ามาบวชเนาะ นะ ถ้าพ่อแม่บ่อนุญาตนี่ก็คือหมดสิทธิ์ทำสิ่งที่ยาก นะและสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องอาศัย แรงกายแรงศรัทธาญาติโยมที่มาจากทิศทั้งสี่ ที่เอาลูกเอาหลานเข้ามาบวชเนาะ นะ ถ้าพ่อแม่บ่อนุญาตนี่ก็คือหมดสิทธิ์ทำ
เป็น ภาพอันงดงามเป็นทัศนานุตริยะให้หมู่เฮาได้เห็นได้ พ่อนาคซึ่งเป็นกลไกแรกของการบรรพชาอุปสมบทเท่านั้นนะครับ จากนี้จากพ่อนาคก็จะเป็นเครื่องทรงนาคเป็นผ้าขาวจากผ้าขาวเป็นผ้า สารต่อยอดนะครับเรื่องราวความงดงามแห่งวัฒนธรรมภายใต้ศีลธรรมอันงามแห่งพระพุทธศาสนาสาธุเอา สาธุโมทนาได้นะครับ แล้ว ระยะหลังๆนี้เครื่องทรงนาคก็จะหายไปแต่แต้วนะครับวันนี้เราเป็นมวย นี่ครับ ภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนานั้น มีเรื่องราวอันงดงามมากมายหลายเรื่อง ไม่ใช่แค่ พระสงฆ์ มีฮีตมีจารีตมีวัฒนธรรมมีแบบเบ้านะครับ ที่งดงามนะครับ เอาเอาพ่อนาคลงเด้อเอาขี่คอไปห้ามเดินนะ ไปเจ้าจ้าครับนี่
เอาเอายื่นเลยลำเลยลำเลยลำเลย
ทางด้านโน้นนะครับนาค โอ้นี่ส่งแข็งแรง เอานี่เอานี่เอานี่
สู้กับปัญหาอะไรต่างๆได้ในอนาคตวันข้างหน้า
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
นี่ครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนานั้น มีเรื่องราวอันงดงามมากมายหลายเรื่อง ไม่ใช่แค่ พระสงฆ์ มีฮีตมีจารีตมีวัฒนธรรมมีแต่เป้านะครับ ที่งดงามนะครับ เอาเอาพ่อนาคลงเด้อเอาขี่คอไปห้ามเดินนะ ไปเจ้าจ้าครับนี่
เอาเอานี่เลยลำเลยลำเลยลำเลย
ทางด้านโน้นนะครับนาค โอ้เทวดาแล้วนี่
พ่อนาคทั้งหลายลูกนาคทั้งหลายนะครับ ได้สวมใส่ชฎาและเข้านิมนต์จะได้บรรพ
สู้กับปัญหาอะไรต่างๆได้ในอนาคตวันข้างหน้า
ระยะหลังๆนี้เครื่องทรงนาคก็จะหายไปแต่แถวนะครับวันนี้เราเป็นมวย
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในปีนี้ ก่อนหน้าอนุโมทนายินดีปีนี้ในเขตตำบลเวียงสันสลีเฮาก็มีตีเดียวอย่าสถานญาติโยม นะ ถ้าภัยบั
สารต่อยอดนะครับเรื่องราวความงดงามแห่งวัฒนธรรมภายใต้ศีลธรรมงามแห่งพระพุทธศาสนาสาธุ
ตบมือเลยตบมือเลย ตบมือเลยตบมือเลย
สาธุโมทนาได้นะครับ แล้ว